ครับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนาะมื่อวานนี้คอยพามาแย่ไข่มาแดงพี่น้องมาเห็นแล้วสองหางเดี๋ไปคอยไปขวบบึงตึงคึ้นตึงแน่พี่น้องเอ้ยมาลุ้น้นอาคอยจะได้หลายบ่เมื่อวานนี้เดี๋พี่น้องหางมาหางมันยุ่งกระจัดลงมากระต้นใหม่ลงมาพี่น้องเอ้ยนี่มีหางหนึ่งไข่มันจะหลายเลยไปขวบบึงเดี๋ยวไปบึงนึงเดี๋ยวไปสัมผัสหางหนึ่งวว้ Tại mình xuống một hồi chợ ở đây bà à, Nhà hàng này con thế nào Ui, đây thử, đấy này. โอ้ยไข่ตื่นมันเหีออ่ยวกขางคนไม่อยากถือกับตา Đây nhau vụt bố Nhìn ừ. okay, yeah, thầy không Hãy được cho โอ้ยคนถือกระตาไปเจอไ้ที่ไหนเอ้ อย่างนี้มืดเลยเบื้องด้านขวาน้องป้ายังยมคือมือโปรยเห็ดมาพวกนัะโอ้ยมีแต่ไข่ตึงเดรร่ายติงเดหางมันอยู่นี่ก็มีพี่เนาะโอ้โหมันจะมีไข่อยู่ในกองใหม่เน้น้อย kệ đấy thì nội sinh lông mặt coi. ô khai tư gì nữa ผล้ังหนึ่งบางสูวนตอนอยู่ในต้นใหม่หน่อยโอ้ข้างในก็มีได้ฮางหนึ่งผลได้ฮังหนี่ใหญ่แต่มีใครอยู่ฮางนี้ช่วงใบใหม่มันแห้งมานเลยเปน้อใครม่็อยกตือนนี่ nếu vườn thằng này con bò mi ba áo hàng này con ồ mi khai tường rất nhỏ đấy, để bà bò lại thôi không còn. ใครพล็ก để lại từ nhà cho ta đó bạn ừm <laughs> subscribe <laughs> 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 โอ้ย,ม,อยาาอม่คุ้บอยอะถือเลยกตาวะเบิ่งเบิ่งี่น้องเบิ่งลายเติมเลยพุ่นนะ่ะไม่เปล่งก็มีไข่เติมก็มีโอ้ห่างมันเดียวิดแล้วจังสิเสือเอาดอย่งางใครมันแตกพุ่นนะ่ะสองหัางอยู่วางนี่ เป็ดตามมีไข่บ่ยอยเนาะขี่เห็ดโอดสดโอ้ยผุนห้างหนึ่งเพื่อห้างหน่อยห้างเดี๋ยวใครจะไปตัดห้างน,านั้นมามึงกันเปดตามมีบ่ไก่สิเมื่อไรเพี่น้องเอ้ยน้่าม,มึนอะไรเพื่นน่ะได้พวกลายลนมื้อนี้มึงไปเบิ่งอันห้งนา,านง,หงนั้นมากะเดี๋ยวตัมาเอาห้างนึงไข่บ่ เปนตาซิมิได้หางน้อยนียน่ตัดมาก,ก่อนว้นายวใครตึงเพื่อหล่เท่นี้โอเคก็ตายปะโอ้ส่วนมันตึงหลายเลยนะ แตกเหมือลแบบริ้ัง,งเดี๋ยว่อยจิตาตั้งหังนี้ลงบักวะห้งใหญ่ถ้านใหญ่มันก็นบบถือก<อ>ับตานี่นี่ป่ะโอ้มีไข่มีไข่ทุกห้งเลยนี่ 啊，扔，扔来。 มานแล้วพี่น้องมาพ่องวัวไดลูกอยู่ในนี้โอ้ีหอเหลือหนอมาหน่อยหนึ่งเพื่อเอาไม้ขี่ออกมาก,กันมันกินพี่น้องอย่ามันชวนอย่ามันชวน <c ười> โอ้ยเอาใหญ่เด้อ

ได้น่องวัวเมื่อต้มเสยโอ้เจ้าได้มันกินเมื่อกี้นี่มันลอยเติบได้พี่นอ้องแต่มันกินเดี๋ยวมันได้ลูปวัวท่านได้ไปเอาทองยางใส่ก่นอนมาเบิ่งห้างบดแดงนี่พี่นอ้องลอยแท้ลอยบาเดียวคยสิบตัดแก่มามันอยู่แคมห่วยนี่โอ้ยขุ่นมากเลยๆนึงนี่ห้างหนึ่งยืนนี่ปุ้นสูงๆเลย ลายเรือคุณเฮีย no ถ <questo S 2> ึงกูน่ะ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 พี่น้องปาตัวใดบ่เลยหลเลย กระตาี่ยกบกขึ้นเลยบาทน,นี้ถ้าเห็นแล้วพันเอาอย่างเดียวนะพี่น้องันยกบกขึ้นมันหนักแม่ปงกกระไายตัวนี้มาหอดเทียงเลยเด้อพี่น้องได้หลายเติบอยู่ <laughs> ได้น้องว่ามาต้มพอพี่น้อง <laughs> กำลังกำลังหลังน้องว่าสิตมกินได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาแป้งใส่ก่อนเดียอยจะเอาแป้งใส่เอาเม่มันออกก่อนมึงมันจะได้หน่อยได้หลายไปได้พี่น้องมีแต่ใบตองได้นี่ khá chân xây xanh thú nè ui, bị tốc quá ui, mấy bệnh, mấy lái thái lái vả bị chết chết thú อออเอาันี้ออกก่อน ได้ลอยเติบย่นดีพี่น้องเพื่นนนะไม่ได้ใครตึงๆพี่น้องเอ้บรนี้ก็สิไปต้มน้องงัวกินเข้าเด้อพี่น้องอยากกินเข้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ